There you go. You want the drapes open so you can see Niagara Falls? Mom wanted to see the falls.
Yeah, but we're too high.
แล้วก็เราเปิดห้องนี้ติดกันจ้า
โอ้ยโคตรสวยอะมันแบบเห็นเลยอะ
แต่ถ้าเป็นอีกที่หนึ่งสวยกว่านี้ ถ้าเป็นอีกโรงแรมข้างหน้า
นู่นนี่ไก่ เออใช่ไหม
โรงแรมข้าง หน้าสวยกว่านี้
Whoa, I like this.
โอ้นี่เหรอที่ว่าเขานั่นน่ะตี
Ours is a better view, though.
เนี่ย
โอ้สั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
26ค่ะแม่
หกอืม
นายบอกมันไม่มีวิวมันมองไม่เห็น
โอ้นั่นมองอืม
นู่นน่ะ ที่เป็นถ้าเป็นตอนเช้าแม่จะมองเห็นสวย
อืม
Just open.
You get locked out. You don't. It doesn't like when you yell at it. He likes being on the floor like me.
ส่องก่อนเฮ็ดอย่างอยู่จ้ะ <laughs> เอาฟิวไปไหนล่ะ
เข้าห้องน้ำค่ะ
เฮ็ดอย่างอยู่จ้ะ <laughs> มีสเต็กด้วยนะแม่ แล้วก็มีผักอย่างเนี้ย ซีฟู้ดอย่างเนี้ยอยากกินผักต้มซื้อก็มี <laughs> แต่ว่าไม่อย่างจิ้มเด้
แต่แม่กินมาแล้วแม่กินมาแล้วไงแม่ก็เลยบอกเออแต่
เอาก็ต้องกินก็ต้องไปกินเนี่ยนิดๆหน่อยๆ
อืม
ผักต้มก็มีเด้ผักต้มแต่ว่าไม่อย่างจิ้ม <laughs> บรอกโคลีแครอท
อืม อืม
สั่งมาก็ได้เดี๋ยวกุ้งกินเอง
อืม ก็แล้วแต่ แล้วแต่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 
<laughs> มื้อ
ไอ้
เขาว่าฮะ
อย่าง เขาเรียกโรงแรมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
Marriott
มาลีออย
Marriott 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 มาสั้น Marriott ค่ะ
มาริออด
Marriott on the floor
มาริออดโรงแรมมาริออด
Marriott เบาๆ คืนละ500เบาๆ <laughs> Look at mom <laughs> เอาสองมัมสองมัม
ฟิวโทรศัพท์ทำไม
แม่ที่ใส่รองเท้าอยู่จ้ะ
ปิดหน้า
ข้างหลังไม่มีอะไรค่ะ ข้างหลังเป็นด้านหลัง เห็นแต่มันตรงขามน้ำตกบ่อนั่นก็คืออเมริกา
เหรอ
ข้างล่างด้วยเหรอ
ใช่ก็เปลี่ยนสีไง
อ๋อ
จริงๆมันมีพลุด้วยนะเนี่ย นู่นแม่อยู่บนนู่น 26แม่นับไปฉันได้26
อะไร26
<laughs>
26
ยายเดินช้ายายขาสั้นใช่ไหมฟิว
น้องกูเดินปกติน้องกูเดินตามเกือบเลยเกือบจะย้ายแล้ว ร้านนี้เหมือนสูตรส้มตำไก่ย่าง
ใช่ไหม นี่ไงเรามี นี่ไงสตาร์บัคอยู่นี่ก็มี นี่ไง the cake we have to go this ตามไหมแม่แล้วอยู่ฝั่งเนี้ยมันเป็นโรงแรมนั่นน่ะตรงเนี้ยอันนี้โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะ
Vegetables. So you can order anything with sauteed vegetables.
Look like a steam one, like a steam veggie.
Sorry? Yeah, that's what that is, sauteed vegetables. So you order anything you want with sauteed vegetables.
เป็นไงแม่ รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
มัน
มันเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะ
มันเค็มเค็มเปรี้ยวๆ ไม่เหมือนปลาร้า ปลาร้าเมืองไทยอร่อยกว่า
เนี่ยแม่เป็นผักต้ม
เห็ดเห็ดเห็ด
อ่ะอันนี้คารามารีกินได้ สเต็กค่ะ เนี่ยแม่ลองกิน
มันเป็นเห็ดเป็นเดี๋ยว
แม่จิ้มกินก่อนมัน steam แซ่บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันนี่
พริกหยวกพริกหวานอ่ะเขาเรียกพริกหวาน กินได้ไหมเออ กินได้
Is it?
Cake and ice cream.
Okay.
Wow, that's nice.
It's called the Billy Miner.
Oh, sure.
กินได้ทุกอย่างเลยแม่
Birthday, Daddy.
กินได้ทุกอย่างกินเลยไม่ดีอ่ะเออเอาทุกอย่าง
Mom said she eat everything.
I'll make you a candle. I made you a candle.
Wow. I'll eat the candle.
Hey, I want the bottom.
ก็ดูโปร
<laughs> Tastes good, Maddie.
หวาน เลย
I want this to be my type of cake for my birthday.
Yeah? You want to come here for your birthday?
เออไม่เอามัน
No, I want this cake.
พายายงามมาเที่ยวน้ำตกจ้ะน้ำตกไนแการาแต่ตอนนี้กลางคืนจะมองไม่เห็นต้องขึ้นบนห้องแล้วจ้ะ
อยากเข้าห้องแล้วอะ
ฝั่งโน้นนะคะ เป็นอเมริกาเหมือนประเทศเหมือนไทยลาวสะพานไทยลาว
ใช่หรอกน้องฟิวแสดงว่าน้องฟิวหนาวแล้ว
ไป หนาวใช่ไหม
หนาวเลยไม่หนาว
เหมือนมาแค่นอนโรงแรมอะ
เหมือนมานอนโรงแรมเฉยๆเหมือนมานอนโรงแรม
มาสะมาสาไงบริยางเลยอะ
เหมือนเอาเงินมาจ่ายค่าโรงแรมเฉยๆเบอร์ไหน
สองเท่าไหร่วะ17
217
เดี๋ยวแม่เขา
ห้องริมสุดเลย ริมสุดเลยนะคุณจำได้
ไม่สุดแต่ของแม่สุดกว่า
ใช่ก็ริมสุดเลยไง
ล็อกสุดท้าย นี่ล็อกนี้นี่
อันนี้ของน้องฟิวห้องหน้าห้องแม่
แดดเอาของแม่ไปแล้วแม่ต้องเข้าประตูเนี่ย
2617 2617
อยากสวยใช่ไหมนี่ไม่ต้องทำอย่างนี้ นี่แล้วแม่ไปยืนตรงนั้น มืดมืดจ้ามืดมืดเดี๋ยวเพิ่งนะ อันนี้เห็นแบบมืดมืดไม่เห็นนางแบบเห็นแต่ข้างใน
อะไร
เรื่องนั้นนี่ให้ดูตรงนี้ หาแม่ให้ดูประเทศอเมริกาฝั่งโน้น ให้ดูอเมริกาฝั่งโน้น นี่เห็นไหมกลางคืนจ้ะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเออ โอ้เฝ้างาน เห็นบ่อน้ำตกอ่ะ เห็นแล้วบ่ออีอย่างนั้นน้ำตกอีอย่างนะ
น้ำตกไนกาล่า
ไนกาล่าไนกาล่า
ไหนก็ล่าฟาว
น้ำตกไนกาล่าอยู่แคนาดา
ไนแองการา
แคนาดา
แคนาดา
ไนแองการาแม่มีตกเจ็ดสี
แคนาดา แคนาดา
แจ็คคันนะ
ถมจากไรแล้ว
โอ้ยค่อย
แดดบอกว่าคิดว่าฟิลจะเดินกลับไปไปเดินเล่น
เออโอ้ลงหกเออ
ผมไม่เดินแล้ว
อืม
แล้วผมปวดท้องอะ
เออเอาละก็ได้ไปเออนะเอานะก็ ให้แล่เนี่ย เออ โอ้พนักค่อยๆเอาเทเออก็ให้เทแต่ติดติดกันไปเรื่อยๆเทติดติดเออ
ถามอะไร
เห็นบ่น้ำตกก็เห็นบ่นะเบิ้งน้ำตกเจ็ดสีเบิ้งที่เนี่ยเบิ้งน้ำตก นี่น้ำตกเจ็ดสีดูสิเนี่ยเห็นไหม น้ำตกเมียงเขาประเทศ เอออหย่าง
ไฟ LED พ่อไฟ
ไฟ LED เขาน้ำตก
เขาสาดเขาเล่นเขาเออนะคล้ายๆเหมือนเวลาเขาฉายหนังอ่ะเขาส่องไฟไปน่ะนะ
เออในแดดน้ำตกอะน้ำตกอะเออนี่แหละ
เออ เนี่ยมันมาจากตรงนั้นเห็นไหมสปอตไลท์น่ะเห็นไหมน่ะ
แต่พวกข่อยอยู่สั้น26พุ่นน่ะอยู่สั้น26พุ่น อยู่โรงแรมสั้น26
รถจะพ่อ
รถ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 
รถ คันเล็ก
กับพวกข่อยอยู่สั้น26ข่อยอยู่สั้น26
พ่อรู้จักสะพานไทยลาวบอคล้ายๆสะพานไทยลาว
เออ คือสะพานไทยลาวอเมริกากับแคนาดา นี่ นู่นฟังพุ่นของ เออ เออมีเจ็ดสีน้ำตกเจ็ดสีอืม
เฉพาะกลางคืนนะมีเจ็ดสีอะ
เออเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวละเออนี่แหละเบิ่งไว้บ่เคยเห็นเบิ่งซะเนี่ยคือเด็กน้อยเบิ่งดิ
บ่มาเด้
อี นี่ไงยายถ่ายยายอะเห็นไหม
แนวนอนหรือแนวตั้งแล้วแม่
แนวนี่
แนวตั้งอีกแล้วนายแนวนอนสิจ๊ะ ถ่ายรูปเจ้าของสวยเนาะ
ฝนตกมันบอกว่า
ฝนตก100%ฝนตก
เออไม่ว่า
ตอนแรกจะไปเดินแล้วพอดีฝนตกก็เลยเดินบ่ได้จ้ะ แต่ก็มีบางคนเห็นเขาเลยเขาจอดไหมน่ะ
เออ
รุ่นปั่นจักรยานเขาไหม
สวยสวย
เนี่ยที่เดิมจะล่อๆเห็นไหมแม่เห็นล่อๆไหม
เห็น นี่แหละเม็ดดี้สวยไหมลูกสวยไหมลูก
แม่กลับไปแล้วแม่กลับไปห้องเลย ยังหน่อยก็ได้เห็นเนาะ บ่ได้ย่างก็ได้เห็นเนาะ
ไม่ได้เดินก็ได้เห็นเนาะ
แหมอุตส่าห์พามาน้ำตก ด้านฝนตก ปานว่ามานอนโรงแรมซื่อๆเลยเนาะ ทำอะไรอยู่มุมนั้นนะลูก เล่นอะไรอะคะ อันนี้ได้มาใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
Hey, that's my cat.
What about your stuffy?
His name is Kitty.
They okay? They okay? Look, they sleep good?
Best sleep in the world.
Yeah. ตัวนี้ไปไหนไปด้วย ไม่มีนอนไม่หลับ สองตัวนี้ไม่มีนอนไม่หลับ อือ หือ
This is Kitty.
อือหือ
This is Morocco camel, but I call it camel.
Camel.
And Foxy.
อือหือ
Foxy Alberta.
อือหือ
That's her last name.
Talk Foxy Aruda.
Drop somewhere.
Can we drop the, what's it called again?
You have to carry your bag luggage, okay?
Can we drop to outlet?
We'll see on the way home, okay? See what's convenient.
สรุปว่าเหมือนขับรถมานอนโรงแรมนะคะ แล้วเช้าก็กลับบ้าน แม่ทางขวามือ เห็นไหม คนก็เดิน เบิ่งมุมนี้ก็ได้เนาะ เห็นมันถ่ายรูปว่าสวยเหมือนที่เขาเห็นดอก เขาเห็นนะสวยกว่าถ้ารูป
ก็สวยกว่านี่
อืม อืม ไม่เอาใส่ช้อน
เอาปืนเลยคือ
บีบบีบบีบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบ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 
บีบออกเลย
ก่อนค่ะ
ไม่เห็นแม่นี่กินเลยมันกินจนหมดแล้วแท้
เออ
เห็นเขียวๆมันก็กินนะ แต่เวลาเขาอยู่บ้านไม่ค่อยกินเขียวๆนะ
ตอนนี้นะคะก็กลับถึงบ้านกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะกุ้งก็จะมาสอนคุณนายจินดานะคะทำเค้กกล้วยหอมค่ะ สรุปว่าเหมือนเวลามาแคนาดาเนี่ยมาเรียนทำอาหารกับขนมนะคะ
เปิดลงมาค่ะ เออ
อ๋อขนมขนมของฉัน
มันตกเด้อร้อนเด้อ
โอ้ยฟินเลย
กลัวขาเด้อ
มันก็จะยุบนะเพราะว่าไอ้นั่นมันไหล
ไม่ใช่หรอกมือ
แล้วก็ใส่สอง
I need scissor.
อันนี้ปล่อยมันไว้ก่อนดันไปก่อนไหม
มาถึงบ้านกันเมื่อวานนะคะ ไปน้ำตกไนกาล่ามานะคะ พาคุณแม่ไป เช้านี้มีหิมะลงมานิดนึง วันนี้ค่ะ วัน ได้ไปน้ำตกวันศุกร์นะคะ กลับมาวันเสาร์แล้ววันนี้คือวันเสาร์จัดกระเป๋ากันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าจะต้องบินไปแคลการีนะคะ นี่ของค่ะ นี่ของกุ้ง ของพ่อของแม่นะคะ2ใบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของ นี่ต้องเอาติดไปด้วยนะ มี มะม่วงกวนค่ะทุกคนมะม่วงกวนนะจ๊ะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เรือรถ มีขนม มีน้ำพริกนะ เอาไปติดไว้นะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของตลาดไทยเองนะคะ แล้วก็ ของเดี๋ยวจัดลงกระเป๋า และนี่ค่ะ คุณแมทเขาจัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ อันนี้ของน้องแมทค่ะ น้องแมทจัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไปยุ่งของเขาไม่ได้เลยนะ เขาจัดของเขาเรียบร้อย มีทุกอย่าง เดี๋ยวจะมาจัดของแม่ นี้นะคะ เราก็จะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็จะพักโรงแรมบ่อยมาก เดือนนี้ค่าโรงแรมเยอะมาก แล้วก็เดือนหน้านะคะ คือกิจกรรมเยอะ เดี๋ยวกุ้งก็จะ ทยอยลงคลิปให้ดูว่าเราทำอะไรบ้าง ทำไมเราวุ่นวาย เรายุ่งขนาดนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะ จริงๆอ่ะ เราจองไฟของน้องฟิวอ่ะนะคะ ไปที่แคลการีด้วยกัน แต่ว่าพอดีตอนที่คุณแม่มาเนี่ยค่ะ คุณยายน้องแมทมาเนี่ย เราไม่ได้ plan ไว้นะคะ คืออยู่ๆก็ให้มา และทีนี้ แม่เนี่ยถามแม่แล้วแม่ไม่ไปนะคะ แม่ไม่ไปแคลการี แม่บอกว่าขี้เกียจเดินทาง ขี้เกียจบินนะ ขี้เกียจขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็เลย ให้คุณแม่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็เลยต้องยกเลิกตั๋วน้องฟิลด้วย เพราะว่าน้องฟิลก็บอกว่าเดี๋ยวจะอยู่กับคุณยายนะคะ ไม่ไป ก็เลยให้อยู่บ้านกัน2คนนะคะ ก็จะมีกุ้ง มีคุณพ่อ มีน้องแมนนะคะ ไปแคลการีกัน ก็ไปประมาณแค่5วัน เพราะว่าเป็นช่วง March break ค่ะ ก็เป็นช่วงปิดเทอมสั้นๆนะคะ ก็เลยจะไปดูที่นู่นด้วยว่าคอนโดที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่า ทุกวันนะมีคนเช่าคอนโดเราทุกวันเลยนะคะ อันเนี้ยเราก็ plan ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนเราจองของเราไว้เนาะ เราก็จองช่วง period time ของเราว่าเราจะไปตอนไหน เราก็จะจองเว้นถ้าเราไม่จองตั้งแต่ปีที่แล้วอะไม่ได้เข้าหรอกค่ะ มันก็คือจะไม่ได้ตรงกับเวลาที่เราต้องการนะคะ วันนี้ก็เลยเนี่ยค่ะ อีกประมาณ 4 ชั่วโมงเดี๋ยวรถก็จะมารับแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนนี้กุ้งขอจัดกระเป๋าก่อนนะคะ ได้เวลารถมารับแล้วค่ะ วิ่งรถอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย รถมารับแล้วค่ะ ไปสนามบินกันค่ะ
คุณยายยังดีนะดี
โชคดีนะคะ
ไม่ใช่เขาบอกว่า
โชคดีนะลูก
อยู่บ้านดีๆนะคะ <laughs> คุณยาย
โชคดีนะคะลูก
ยาย said good luck, be safe.
Of course I'll be safe.
Maddie, put your jacket on. Okay, Maddie, let's go. Go. Ah, Maddie, your iPad.
I'm cold.
<laughs> Cold.
Can you hold it? I don't want to.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะออกจากบ้านกันค่ะ แล้วก็จะไปที่สนามบินแล้วก็จะบินไปแคลการีกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ กุ้งจะนำบรรยากาศที่แบร์มาให้ทุกคนชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ